สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับ พามาชม เพาเวอร์dhk นะครับ รุ่นนี้นะครับ GK15 นะครับ ตัวนี้ก็โหเป็นรุ่นใหญ่ของ TDK เลยนะครับ ตัวนี้ก็ หน้าจอจะเป็นของดิจิตอลนะครับ วัดโวลต์นะครับขออภัยนะครับ วัดอุณหภูมินะครับ ว่าอุณหภูมิเครื่องเท่าไหร่นะครับใน 24-25 องศานะครับ แล้วก็จะเป็นของ dB นะครับ dB นี่คือ dB volume นะครับเนี่ยผมจะหมุน channel 1นะครับเนี่ยครับเนี่ย ว่าเราใช้อยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ กี่ dB นะครับ ก็จะมีอยู่ ตัวนี้ก็นี่ครับ24 นะครับ dB นะครับ หมดเลยนะครับ เต็มเมียดนะครับเนี่ยครับ 24 นะครับ แล้วแต่ลูกค้าอยากใช้งานนะครับ ก็จะคล้องเลยนะครับ เหมือน volume มันไม่ตรงนะครับ เราก็ปรับหานะครับ ก็ให้มันได้อยู่เท่ากันนะครับ 13 dB เท่ากันอย่างนี้นะครับ ก็ อาจ volume มันก็จะไม่ตรงนะครับ เพราะตัวนี้วางมันก็จะไม่ตรงนิดนึงนะครับ ก็ตัวนี้ก็พิเศษขึ้นมานะครับ เป็นรุ่นใหญ่นะครับมือหนึ่งนะครับ TDK มือหนึ่งแท่นนี้นะครับ มือหนึ่งก็ประมาณเกือบ 18,000นะครับ มาประมาณ 18,000นะครับ แต่ตัวนี้มันเป็นคล้ายๆแบบว่า ตัวโชว์นะครับของทางร้านนะครับ ก็จะมีอยู่2รุ่นนะครับนี่ครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวโชว์ของทางร้านนะครับของ TDK นะครับนี่ครับ อีกกล่องนี้นะครับ เอามาจากบริษัทเลยนะครับ เป็นตัวโชว์หน้าร้านเขานะครับเดี๋ยว 4.9 อีกแท่นหนึ่งนะครับแท่นนี้ก็สภาพ 99% นะครับ ดูเลยกล่องครบนะครับ มันมีอยู่2ตัวนะครับ ที่เอามาจากบริษัทนะครับ DHK นะครับเอามาจากบริษัทเลยนะครับทั้ง2ตัวนะครับ จากแบรนด์เลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะโชว์อยู่หน้าร้านนะครับ แต่ขายราคาถูกนะครับ เป็นสินค้าก็โชว์หน้าร้านนะครับ ก็ใช้งานมานะครับ ถอดออกถอดเข้าก็จะมีรอยนิดนึงนะครับ ก็ไม่มีผลต่อเสียงนะครับ พอรอยมันก็ อายุใช้งานมันเนาะถอดเข้าถอดออกก็ มีส่วนนะครับ มีส่วน แต่มันก็โอ้โหกิ๊กเลยนะครับ สภาพอยู่ประมาณ 95% นะครับ ดูด้านหลัง นะครับ ดูเปิดแฟลชนิดนึง เที่ยวจะไปเที่ยวมันที่ลมทับ นี่นะครับ สวยนะครับ สวย แต่นี้สวยนะครับ อ๋อ ตัวนี้ขายในราคาอยู่ที่ 13,900 บาทนะครับ อยู่ราคาอยู่ที่ 13,900 บาท สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ ในราคาอยู่ที่ 13,900 บาทนะครับสนใจทักเข้ามาได้เด้อครับเด้อพี่ๆทุกท่านอยู่ต่างจังหวัดสนใจก็ ส่งทั่วไทยนะครับ ทั่วอาณาจักรนะครับ มีตัวตนแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับเนี่ยครับ ชื่อมีหน้าร้านมีตัวตนแน่นอนนะครับ ก็นรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับ ชื่อเฟซเบอร์โทรก็ 0837398945 นะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าซื้อไปเสียเงินอยู่ที่ 13,900 บาท แต่เป็นสินค้าแบบว่าตัวโชว์สินค้ามือสองแต่สภาพอย่างกับมือหนึ่งนะครับ ข้างในนะครับ เดิมๆนะครับ ก็ลูกค้าก็ประหยัดตังค์เข้าไปอยู่ประมาณเกือบ 4,000 นะครับ ก็ประหยัดตังค์เข้าไปนะครับ เอาไปทำอะไรได้เยอะนะครับ เงิน 4,000 นะครับ ลูกค้าก็ฝากไว้คิดให้ลูกค้าคิดนะครับ อีกแท่นหนึ่งนะครับ อีกแบรนด์หนึ่งนะครับ สภาพสวยนะครับ ในราคาอยู่ที่ 13,900 บาทนะครับ ผมจะขับเบียดให้ดูนะครับ มาชมนะครับ 18 นะครับ ข้างละ 2 ข้างละ 3 นะครับ สบายสบายนะครับ เครื่องเดินนะครับ เย็นเฉียบ โอ้แรงนะครับ แรงนะครับ โอ้แรงนะครับ แรงนะครับ โอ้แรงนะครับ 18ข้างละ2นะครับ สบายสบายเลยนะครับข้างละ2ข้างละ3นะครับ สนใจทักเข้ามาได้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ ในราคาอยู่ที่ 13,900 บาทเท่านั้นนะครับ ผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาชมได้นะครับเผื่อทุกท่านสนใจนะครับ ผมพี่ๆทุกท่านนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็ส่งได้เหมือนเดิมนะครับ ส่งได้เหมือนเดิมนะครับ ทุกท่านนะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ อีกหนึ่งแบรนด์นะครับ ในราคาอยู่ที่ 13,900 บาทนะครับ แรงเครื่องใหญ่นะครับ ตัวใหญ่นะครับ เจ้าของ power นะครับนี่เสื้อแดงๆนะครับ เจ้าของ power นะครับ ผ่านมาแวบมาได้นะครับเผื่อทุกท่านสนใจนะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับ ฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ของวันที่ 19 เมษายนนะครับ วันที่ 19 เมษายนนะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ